สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง The Secret Tarot คลิปนี้มาดามจะมาดู เกี่ยวกับปีชงนะคะ ปีพุทธศักราช 2565 ซึ่งเป็นปีขาล ปีชงมีทั้งหมด 4 ปีนะคะ ปีที่ชงเป็นอันดับ 1 ชง 100% ได้แก่ปีวอกนะคะ ปีวอกชง 100% ปีขาลชง 50% ปีมะเส็งและปีกุนชงปีละ 25% ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าที่ชง 100% 50% และ 25% เนี่ย ชงในแง่บวกหรือชงในแง่ลบ ดีไม่ดีอย่างไรและวิธีแก้ปีชงกันนะคะ ก่อนอื่นมาดามต้องเรียนชี้แจงนะคะ ว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆนะคะ แต่ก็เป็นการที่เรียกว่าชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิตในปีพุทธศักราช 2565 ค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าปีขาลชง 100% ชงเกี่ยวกับเรื่องใดบ้างนะคะ ในที่นี้เขาบอกว่าปีขาลถึงแม้คุณจะชง 100% ก็จริงแต่คุณชงในแง่บวกนะ ถือว่าดีเลยทีเดียวเพราะขออภัยนะคะ ไม่ใช่ปีขาล ปีวอกนะคะ ชง 100% ถือว่าชงในแง่บวกนะคะ ในที่นี้เขาบอกว่า ไม่ว่าหน้าที่การงานการเงินความรักสุขภาพ เรามาดูเริ่มแต่การงานก่อนเลยนะคะ การงานสำหรับผู้ที่เกิดปีวอกนะคะ ชง 100% ก็จริงแต่คุณชงในแง่บวก งานของคุณมีความมั่นคง แต่คุณจะมีความเครียดนะคะ มีความเครียดเนื่องจากว่างานมีโอกาสที่พัฒนาก้าวไกลหรือว่า เขาเรียกว่าก้าวหน้าแบบก้าวกระโดด ในที่นี้เขาบอกว่าคนที่เกิดปีวอกในปีพุทธศักราช 2565 เนี่ย เมื่องานก้าวไกลก้าวกระโดด คุณก็จะต้องพัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้น มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น จึงมีความเครียดมาก ที่มีความเครียดเพราะว่า งานที่คุณทำ มันอาจที่จะ ถ้าใครทำงานประจำนะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีความรับผิดชอบสูงขึ้น จึงมีความเครียดนะคะ แต่ถ้าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจของคุณอาจจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น อาจจะมีการขยับขยายเพื่อสร้างรากฐานให้เหนียวแน่นและมั่นคงมากกว่าเดิม ดังนั้นคุณจะต้องเครียดกับการที่เรียกว่ามีการรับภาระสูงขึ้นและมากยิ่งขึ้น ทีนี้ด้านการเงิน การเงินถือว่ามั่นคง การเงินถือว่าดี ปีวอกปีหน้า ถึงคุณจะชงก็จริง แต่คุณชงไปในแง่ที่ดีนะคะ เพียงแต่ว่าคุณจะมีความเครียดมากเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะสำหรับผู้ที่เกิดปีวอกนะคะ ดังนั้นผู้ที่เกิดปีวอกเขาบอกว่าการเงินเข้ามาดีแต่การใช้จ่ายของคุณก็เยอะเลยทีเดียวนะคะ คุณเป็นคนค่อนข้างที่จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เมื่อเงินเข้ามาดีก็จึงใช้เติบ ดังนั้นก็ถามว่า จะ จะเดือดร้อนเรื่องการเงินไหมไม่เดือดร้อนเรื่องการเงินแต่ก็ต้อง ดูแลควบคุมอารมณ์ของตัวเราที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมากจนเกินไปนะคะหรือมีเกณฑ์ของการที่จะซื้ออสังหาริมทรัพย์หรือการที่เป็นหนี้ระยะยาวเกิดขึ้นนะคะ สำหรับเรื่องความรักสำหรับผู้ที่เกิดปีขาล ในปีพุทธศักราช 2565 คนโสดนะคะค่อนข้างที่จะมีคู่ยากนะเพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะ1นะมีอีโก้สูง2นะคะ อาจที่จะตั้งสเปคไว้สูงดังนั้นคนที่เข้ามา ดูแล้วจะไม่ค่อยคู่ควรกับคุณเท่าไหร่นักในความรู้สึกของคุณเพราะว่าสเปคของคุณสูงหาคนที่คู่ควรถ้าไม่คู่ควรกับคุณแล้วคุณเลือกที่จะอยู่คนเดียวมากกว่า คนโสดจึงต้องโสดต่อไปแต่ถ้าคนมีคู่แล้วในที่นี้เขาบอกว่าคุณเป็นจอมบงการชีวิตคู่ครองของคุณเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นน่ะ คนที่เกิดปีวอกในช่วงปี65เนี่ยคุณอาจจะมีปัญหา กับคู่ครองในเรื่องการวางอำนาจกับเขามากไปสักนิดนึงนะคะทีนี้มาดูเรื่องสุขภาพสุขภาพเขาบอกว่าแข็งแรงดีแต่จะมีความเครียดนะอาจจะเป็นโรคเครียดอาจจะเป็นออฟฟิศซินโดรมนะคะเพราะฉะนั้นก็ใครที่ทำงานมากเกินไปคุณจะต้องผ่อนคลายบ้างไม่ใช่ว่าอย่าเข้าข่ายของคำว่าบ้างานมากเกินไปนะคะทีนี้มาดูถึงเรื่องโชคลาภนะคะโชคลาภเขาบอกว่าผู้ที่เกิดปีวอกมีเกณฑ์มีโชคลาภนะได้โชคลาภก้อนโตเลยทีเดียวนะคะในปี65ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภเกี่ยวกับด้านการงานหรือโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องลาภลอยหรือว่าโชคลาภเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนทีนี้เรามาดูวิธีแก้ปีชงของผู้ที่เกิดปีวอกกันบ้างนะคะว่ามีอะไรที่จะต้องแก้ไขปรับปรุงผู้ที่เกิดปีวอกนะคะ ไพ่แนะนำ ผู้ที่เกิดปีวอกไพ่แนะนำว่า ให้คุณนะคะ แก้ปีชงด้วยการที่เรียกว่าทำบุญทำทานนะคะถ้าเรายิ่งได้เรายิ่งเขาบอกว่ายิ่งได้ยิ่งให้เรายิ่งได้นะคะ การที่เราได้อะไรมาแบบฟลุกๆได้อะไรมามากๆเนี่ยให้เราทำบุญทำทานกับผู้ยากไร้อย่างเช่นว่าคุณไปทำบุญทำทานบ้านพักคนชราหรือว่าไปทำบุญทำทานกับเด็กผู้ยากไร้เด็กพิการซ้ำซ้อนนะคะมันจะส่งผลทำให้ธุรกิจของคุณหน้าที่การงานของคุณอุปสรรคต่างๆที่ติดขัดมันจะดีขึ้นเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ มีความเป็นตัวของตัวเองสูงเพราะฉะนั้นพอยิ่งได้คุณยิ่งทำทำจนหมดเรี่ยวหมดแรงอะนะคะสิ่งที่แก้ไขหรือสิ่งที่ส่งเสริมให้คุณมีพลังลึกๆข้างในที่จะช่วยส่งเสริมให้คุณดีหรือว่า ควบคุมสุขภาพของคุณไว้ได้ก็คือการที่เรียกว่าทำบุญทำทานให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ เรายิ่งมีเรายิ่งให้เรายิ่งได้นะคะก็สำหรับผู้ที่เกิดปีวอกก็เท่านี้นะคะในการที่เรียกว่าเราจะแก้ไขในปีชงของคุณทีนี้มาดูสำหรับผู้ที่เกิด ปีขานชง 50% ปีขานชง 50% ในที่นี้ก็ชงในแง่บวกเหมือนกันนะ เป็นช่วงของการที่เรียกว่า มีความคิดความอ่านมีนิสัยเหมือนเด็กแต่มีการริเริ่มอะไรใหม่ๆแต่ถามว่าริเริ่มหรือทำอะไรใหม่ๆแล้วจะประสบความสำเร็จไหมในที่นี้อยู่ที่ความกระตือรือร้นของคุณว่าคุณจะทำเอาจริงเอาจังมากน้อยแค่ไหนนะคะมาดูถึงเรื่องการงานของผู้ที่เกิดปีขาน ปีขานมีการคิดริเริ่มที่จะทำอะไรใหม่ๆอยู่ แล้วก็สามารถที่จะบรรลุข้ามผ่านไปได้ด้วยดีอยู่ที่ตัวคุณว่าคุณจะตั้งอกตั้งใจทำแค่ไหนถ้าคุณหมั่นเขาเรียกว่ากระตุ้นการกระทำงานของคุณการทำงานการกระทำงานขออภัยนะคะการทำงานของคุณอยู่ตลอดเวลาไม่หยุดนิ่งทำไปบ้างพักบ้างอันนี้งานคุณไม่ก้าวหน้าแน่นอนแต่ถ้าคุณเอาจริงเอาจังมุ่งมั่นไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรเขาบอกว่าในปีขานเนี่ยถึงแม้จะชงก็จริงแต่ชงไปในแง่ที่ดีสิ่งที่จะได้มาอาจที่จะยังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นักในปีนี้มันเป็นปีที่คุณอาจจะบุกเบิกหาทำอะไรใหม่ๆแต่มันจะส่งผลไปในระยะยาวนะคะมาดูถึงเรื่องการเงินเขาบอกว่าการเงินมีรายได้เข้ามาแต่ไม่ค่อยมากนักแต่คนที่เกิดปีขานเองเนี่ยเขาบอกว่าหมดไปกับการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะสปอยตัวเองสปอยลูกหลานคนในครอบครัวบุตรบริวารลูกหลานนะคะจึงทำให้คุณเก็บเงินไม่อยู่นะเพราะฉะนั้นปีขานเนี่ยชงเกี่ยวกับเรื่องการเงินกับการเงินที่คุณเก็บไม่อยู่มีเท่าไหร่ก็ใช้อยากได้อะไรก็ซื้อบางทีซื้อมาแล้วก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแต่รู้แต่ว่ามันถูกใจมันอยากได้ซื้อเลย F เลยอย่างเงี้ยนะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นช่วงของการที่ใช้จ่ายแบบไม่คิดนะ ทีนี้มาดูถึงเรื่องความรัก ความรักคนโสดจะเจอคนที่เด็กกว่าเข้ามานะเพราะฉะนั้นดูดีๆนะคนที่เข้ามาเขาอาจที่จะมาให้เราเป็นฝ่ายดูแลเขาสำหรับผู้ที่เกิดปีขาน ปีชงปีนี้ไม่ใช่ว่าปีขานจะชงในแง่บวก 100% นะเขาบอกว่าก้ำกึ่งอยู่นะมันมีทั้งดีและลบนะสำหรับผู้ที่เกิดปีขาน ดีก็คือการที่เรียกว่าเราได้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆแต่ถ้าในแง่ลบก็การที่เรียกว่าจะมีคนเข้ามาในชีวิตเราจะเป็นคนที่เด็กกว่าหรือไม่ก็เป็นคนที่มีนิสัยเหมือนเด็ก ดังนั้นเข้ามาเนี่ยเขาก็จะเข้ามาให้เราเนะเป็นฝ่ายสปอยเขาก็ดูดีๆนะถ้าเกิดว่าคุณไปชอบเด็กกว่าคุณต้องไปสปอยเขาแต่ถ้าคุณไปชอบคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเขาจะมองว่าคุณเป็นเด็กในสายตาเขาตลอดเวลาเขาจะสปอยคุณนะคะเพราะฉะนั้นปีขานก็ขึ้นอยู่ที่รสนิยมของคุณแหละว่าคุณจะได้ชงบวกหรือชงลบก็ตอนนี้แหละนะคะทีนี้ว่าสำหรับผู้ที่เกิดปีขานคนที่มีครอบครัวแล้ว คนที่มีครอบครัวแล้วก็มีเกณฑ์ของการจะมีบุตร แต่ถ้าใครที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการมีบุตร หรือว่าหมดวัยที่จะมีบุตรแล้วเนี่ย ก็จะหมดเงินไปกับลูกกับหลานนะคะ หรือว่าอาจจะมีภาวะของการที่ต้องดูแลลูกหลานบุตรหลานไปไหนไม่ได้นะคะ เหมือนลูกหลานเกาะติดเราตลอดเวลา ทีนี้มาดูถึงเรื่องสุขภาพ เขาบอกว่าสุขภาพแข็งแรงดีสำหรับผู้ที่เกิดปีขาลในช่วงปี 65 เนี้ยไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง แต่ถ้าจะเจ็บป่วยก็เป็นแค่เพียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าโชคลาภมีไหม โชคลาภมีน้อยอะนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเล่นเยอะนะสำหรับผู้ที่เกิดปีขาลมีแค่เพียงเล็กๆน้อยๆแค่สนุกสนุกกล้อมแกล้มไปเท่านั้นเองนะคะ มาดูว่า ควรแก้ปีชงสำหรับผู้ที่เกิดปีขาลต้องแก้เกี่ยวกับด้านไหนนะคะ เขาบอกว่าผู้ที่เกิดปีขาลเองเนี่ย ในที่เนี้ยคุณเป็นคนขี้ใจอ่อนขี้สงสารนะคะ มันเป็นการที่ช่วยเหลือ ต้องช่วยเหลือแบบบางทีจำใจช่วย น้ำท่วมปากพูดไม่ออกนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราช่วยเหลือเขาไปเนี่ย บางทีเนี่ยคนที่ได้รับความช่วยเหลือจากเราเขาก็อาจที่จะ ยังไม่พึงพอใจเท่าไหร่นะ แต่ดีที่สุดเลยก็คือการที่เรียกว่าเราดูเราพิจารณาในการช่วยเหลือว่าเอาแต่พอเราไหวนะคะ ถ้าเกิดว่า คุณช่วยแบบชนิดน้ำท่วมปากไม่กล้าพูดอะไรเลย คนที่เดือดร้อนจะเป็นคุณ เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดปีขาลเองนะคะเขาแก้ควรที่จะแก้เคล็ดด้วยการที่เรียกว่า ไปทำบุญ ปล่อยนก ปล่อยปลา สวดมนต์นั่งสมาธิ กล่าวขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวร เพราะคนที่เข้ามาเบียดเบียนเรานะคะ ลูกหลานไม่ต้องไปพูดถึง บางทีอาจจะเป็นคนที่เรียกว่าญาติพี่น้องนะคะ ญาติพี่น้องมันเกินคำว่าลูกหลานในครอบครัวละ เพราะญาติพี่น้องเมื่อโตละรุ่นราวคราวเดียวกัน หรือเป็นพี่น้องเราก็ต้องโตแล้ว ต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเอง แต่ถ้าเขายังมาเบียดเบียนเราอยู่เขาคือเจ้ากรรมนายเวรของเรา ดังนั้นผู้ที่เกิดปีขาลเอง ควรที่จะต้องไปสวดมนต์นั่งสมาธิ กล่าวขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็อโหสิกรรมต่อคนที่ล่วงเกินเราทำทุกวันทุกวันได้ยิ่งดีนะคะ ปล่อยนกปล่อยปลาให้ชีวิตเป็นอิสระ เราจะได้เป็นอิสระกับเจ้ากรรมนายเวรสักที ญาติพี่น้องเราที่มาเบียดเบียนเรา ชีวิตเขาก็อาจที่จะดีขึ้น เขาก็จะได้ไม่ต้องมาเบียดเบียนเรา เวลาที่เราสวดมนต์ขอพรก็ขอพรให้ชีวิตของเขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีความสุขสบาย เมื่อเขาสุขสบายเขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น หนึ่ง คุณได้บุญได้กุศลจากการที่คิดดี ทำดี มองดีนะคะ ปฏิบัติดี แล้วคุณก็จะได้ผลบุญตรงนั้น ส่วนเขาดีขึ้น ชีวิตเราก็ไม่ถูกเบียดเบียน ไม่ใช่ไปสาปแช่ง พอสาปแช่งเนี่ย คนที่รู้ผลของคำสาปแช่งคือตัวเรา คนที่เราสาปแช่งเขาไม่ได้ยิน เพราะฉะนั้นคำสาปแช่งนะ มันจะวนกลับมาหาเรานะคะ ไม่ว่าใครที่มาเบียดเบียนเราเราอย่าไปสาปแช่งเขาเราสวดมนต์ขอพรขอให้ชีวิตเขาดีขึ้นเมื่อเขาดีขึ้นเขาจะได้ไม่มาเบียดเบียนนะคะก็สำหรับผู้ที่เกิดปีขาลก็ไปแก้เคล็ดตรงนี้นะคะ ทีนี้เรามาถึงผู้ที่เกิดปีมะเส็ง ผู้ที่เกิด ขออภัยนะคะผู้ที่เกิดปีขาลชง 50% เนาะผู้ที่เกิดปีมะเส็งและผู้ที่เกิดปีกุล ชงคนละ 25% เรามาพูดถึงผู้ที่เกิดปีมะเส็งก่อนผู้ที่เกิดปีมะเส็งชง 25% ในที่นี้เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องความขี้ใจอ่อนนะคะหรือการที่เรียกว่ารักคนง่ายเพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดปีมะเส็งในช่วงปี 65 นี้ ปีเสือ คุณจะชงเกี่ยวกับเรื่องความรักคุณอาจจะเป็นคนขี้ใจอ่อนรักคนง่ายหรือเป็นช่วงของความมีเสน่ห์จึงมีคนเข้ามาพอมีคนเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เราใจวอกแวกไม่ค่อยมีความมั่นคงเพราะคุณเป็นคนคอยตามง่ายดังนั้นก่อนอื่นเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการงานสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็งก่อนผู้ที่เกิดปีมะเส็งเนี่ยทำตัวน่ารักอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้เนี่ยจะดีนะคะเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะมองเห็นความน่ารักของคุณแต่ในที่นี้เขาบอกว่างานของคุณเนี่ยไม่ก้าวหน้าไปไหนนะยังย่ำอยู่กับที่แต่ผู้ที่เกิดปีมะเส็งในช่วงปี 65เนี่ยคุณมีเซนส์นะแต่เซนส์มาเล็กๆน้อยๆมีมากบ้างน้อยบ้างนิดๆหน่อยๆแล้วก็มีโอกาสที่จะมีอะไรที่เข้ามาแบบฟุกๆอยู่เรื่อยอาจจะผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาแต่เมตตาในการที่เรียกว่าอาจจะมีของฝันของฝากของรางวัลเท่านั้นเองนะคะแต่หน้าที่ตำแหน่งหน้าที่การงานยังไม่ได้เลื่อนขั้นไม่ได้เลื่อนขั้นไม่ได้เลื่อนตำแหน่งยังอยู่กับที่เพราะเขามองถึงว่าคุณยังไม่ค่อยมีความมั่นคงยังไม่ค่อยมีความเด็ดขาดในการตัดสินใจดังนั้นตำแหน่งหน้าที่การงานยังย่ำอยู่กับที่นะแต่สำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเขาก็บอกว่า <coughs> ธุรกิจของคุณน่ะยังไปได้เรื่อยๆยังไม่หวือหวายังไม่มีอะไรที่เขาเรียกว่าได้เป็นกอบเป็นกำแต่ก็ไม่ได้สะดุดนะเพราะว่าการที่คุณ take care ลูกค้าดีจึงทำให้ลูกค้ายังมีมาอย่างต่อเนื่องแต่ว่าก็ไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่นักทีนี้ถึงพูดถึงเรื่องการเงินนะคะการเงินในที่นี้เขาบอกว่ามีเข้ามามากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ความขยันของคุณเพราะว่าในช่วงปี 65 นี้ผู้ที่เกิดปีมะเส็งเองรู้สึกจะดูเหนื่อยๆดูเหนื่อยๆดูอืดๆดูแบบจะค่อนข้างขี้เกียจไปสักนิดหนึ่งรักสบายจึงทำให้การเงินเข้ามาไม่ค่อยดีนะคะแต่รายจ่ายเยอะนะแล้วต้องระมัดระวังเรื่องความรักเรื่องความขี้ใจอ่อนที่คนมาขอหยิบขอยืมแล้วปฏิเสธไม่เป็นมันจึงทำให้ระวังการถูกโกงได้ง่ายเพราะคนจะมองว่าคุณน่ะถูก คุณเป็นคนที่หลอกง่ายนะคะทีนี้มาดูถึงเรื่อง ความรักกันบ้าง บอกได้เลยว่าคนโสดมีคู่แน่นอนปีมะเส็งในปี 65 นี้ เพราะว่าเป็นช่วงของความมีเสน่ห์ แต่ความมีเสน่ห์ในที่นี้ก็ต้องดูคนที่เข้ามาด้วยนะ เขาเข้ามาในแบบไหน เขาเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเราอ่ะน่ารักหลอกง่ายหรือเปล่า จริงจังจริงใจแค่ไหนศึกษาดูให้ดีๆนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาเข้ามาทำดีสักนิดสักหน่อยคุณก็จะคอยตามแล้วเชื่อง่าย มันก็จะทำให้เป็นอย่างที่เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่หลอกได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องความรักดีทีเดียว เรียกว่ามีคนเข้ามาอยู่ตลอดเวลา แต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงของการที่เรียกว่าขี้น้อยอกน้อยใจซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นปัญหาความรักจะเกิดขึ้นมาจากการ เจ้าแง่แสนงอนของเรานะคะ พูดอะไรนิดอะไรหน่อยก็อาจที่จะทำให้เซนซิทีฟมีน้ำหูน้ำตาเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะ ทีนี้มาดูถึงเรื่องสุขภาพกันบ้าง สุขภาพเขาให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้นะคะ หรือว่าถ้าใครอายุ 50 อัพก็ระวังเกี่ยวกับเบาหวาน โรค ไต โรคไขมันอุดตันเส้นเลือด กระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ มาดูถึงเรื่องโชคลาภ โชคลาภเขาบอกว่ามาจากเซนส์ของคุณนะ ผู้ที่เกิดปีมะเส็งอย่างที่บอกในตอนต้นว่าในปี 65 เนี้ยคุณมีเซนส์แต่เซนส์มาบ้างไม่มาบ้าง เพราะฉะนั้นโชคลาภมีไหม มีโชคลาภแต่ไม่ได้เกี่ยวกับลาภลอยอย่างเดียวนะ มีทั้งลาภลอย มีทั้งของฝันของฝากจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีทั้งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้ของกินได้ของฝากประมาณนี้นะคะ ไม่ เรียกว่าไม่ได้ลาภก้อนโตอ่ะ ถ้าถามว่าจะมีลาภไหมมี แต่คุณอย่าเล่นเยอะนะคะ เพราะคุณมีได้แค่นี้เท่านั้นเอง ทีนี้มาดูวิธีแก้ไขปีชงสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็งกันบ้างนะคะ ปีชงสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็งเขาบอกว่า คุณเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ คุณเป็นคนที่จิตใจดี เพราะฉะนั้น เวลาที่คุณจะจิตใจดีกับใครสักคนหนึ่ง คุณดูเขาศึกษาเขาให้มั่นใจซะก่อนนะคะ ให้มั่นใจแน่ใจซะก่อนว่า อย่างเช่นคนมาขอยืมเงิน คุณก็ต้องดูถึงแม้จะเป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทกันก็จริง แต่คุณต้องดูด้วยว่าหนึ่งนะ เขามีภาวะของการที่จะรับผิดชอบ ใช้คืนแล้วได้จริงไหม นอกเสียจากคุณคิดว่าให้เขายืมแล้วเหมือนให้ ก็โอเคไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นวิธีแก้ไขแก้ปีชงของผู้ที่เกิดปีมะเส็งนะคะ คุณควรไปทำความสะอาดลานวัดนะคะ เพื่อปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตออกไปให้ชีวิตเราเคลียร์ให้ชีวิตเราใสสะอาด ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีคนที่ไม่ดีออกจากชีวิต หรือไปล้างห้องน้ำวัดนะคะ จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยดีขึ้น อุปสรรคต่างๆ ไม่ว่าจะด้านหน้าที่การงาน เจ้านายมองข้ามความสำคัญของตัวเรา มองว่าดูว่าเราไม่ค่อยมีผลงาน เขาอาจจะเห็นผลงานของเราชัดเจนมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอะไปทำสิ่งนี้เพราะอาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่ามีเจ้ากรรมนายเวรมาบดบังทำให้มองไม่เห็นความสำคัญในตัวคุณทำให้มองไม่เห็นสิ่งที่คุณมีคุณเป็นนะคะ ทีนี้มาดูปีสุดท้ายแล้วของการชงนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดปีกุล มาดูนะคะว่าผู้ที่เกิดปีกุลชง 25% ชงเกี่ยวกับอะไร ชงเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงาน เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ แต่เป็นในแง่บวก ทั้งแง่บวกและแง่ลบต้องบอกเลย <coughs> ขออภัยค่ะสำหรับผู้ที่เกิดปีกุลเองในปี 65 นี้นะคะ ปีเสือเนี่ยเขาบอกว่าหน้าที่การงานของคุณคุณเป็นช่วงของการที่เรียกว่ามองการไกลอยากหาอนาคตที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นงานคุณคุณจึงต้องลงมือทำด้วยตัวเอง และเป็นช่วงของการที่เรียกว่าเหนื่อยและเครียดมาก เมื่อเครียดมากสุขภาพก็ตามมา มาดูเรื่องการงานการงานเป็นช่วงของการที่เรียกว่าเป็นงานที่ได้รับอิสระนะคะ ในความคิดหรือในการกระทำใครที่ทำงานประจำอยู่ก็อาจที่จะมีโอกาสก้าวหน้าก้าวไกล หรือมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศ แต่สำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเขาบอกว่ามองหาอนาคตที่มันกว้างใหญ่กว่าเดิมนะคะ มองหาโอกาสของอนาคตที่จะเสริมความมั่นคงให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้น ดังนั้นจึงต้องลงมือทำด้วยตัวเองไม่ค่อยไว้ใจใครที่จะให้มาทำแทนให้ เพราะคิดว่าไม่มีใครทำได้เก่งและได้ดีเท่ากับตัวคุณเอง จึงเป็นช่วงของการที่เรียกว่าเหนื่อยมาก แต่ก็ได้มานะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จคุมอำนาจทุกอย่างได้อยู่ แต่สำหรับผู้ที่เกิดปีกุลในที่นี้เขาบอกว่า อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงคอยสนับสนุนส่งเสริมคุณอยู่นะคะ มาดูถึงเรื่องการเงินกันบ้าง เขาบอกการเงินมีความมั่นคงอยู่นะ แต่ก็ใช้จ่ายเก่งใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ เป็นเพราะว่าอาจจะเป็นจากการที่เรียกว่าหมดไปกับการเดินทาง หมดไปกับการแต่งตัวเกิดขึ้นได้นะคะ เราออกสังคมอ่ะ เราต้องไปเจอผู้คนเราก็จะต้อง present ตัวเองให้ดูดี มันก็เลยหมดกับค่าใช้จ่ายตรงนี้นะคะ ทีนี้มาดูถึงเรื่องความรักกันบ้างสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดเขาบอกว่ามีคู่ยากนะ ในที่นี้ที่มีคู่ยากเพราะว่าคุณบ้างาน คุณไม่มีเวลาที่จะไปมองใคร มองมุ่งมั่นหาอนาคตอย่างเดียวสำหรับคนโสด จึงกลายเป็นว่าปี 65 คนที่เกิดปีกุลเนี่ยยังไม่มีคู่หรือยังไม่พร้อมที่จะมีคู่ แต่สำหรับคนที่มีคู่แล้วไม่มีเวลาให้กับครอบครัว เพราะเอาแต่บ้างานมากจนเกินไป แบ่งเวลาให้ถูกด้วยนะคะ ไม่งั้นปัญหาครอบครัวมันอาจจะเกิดขึ้นได้ ทีนี้มาดูถึงเรื่องสุขภาพกันบ้าง เขาบอกว่าคุณเครียดกับงานมากนะ เพราะฉะนั้นคุณเครียดกับงานมากเกินไป มันจะทำให้คุณเป็นโรคเครียด แต่ว่าถามว่าสุขภาพแข็งแรงไหมสุขภาพคุณถือว่าแข็งแรงดี ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าโรคเครียดจะมาเยี่ยมเยียนคุณทำให้คุณอาจที่จะอยู่ในภาวะของการไม่ค่อยนอนนะคะ เวลาจะนอนก็เอาเรื่องงานมาคิดทำให้เราเครียดเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเครียดสะสมมันอาจที่จะมีปัญหาต่อสุขภาพในวันข้างหน้าได้ โชคลาภมีไหมโชคลาภมาเกี่ยวกับเรื่องงานมากกว่า ไม่ใช่โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องลาภลอย ดังนั้นคุณอาจจะได้งานแบบฟลุกๆหรือได้งานโปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามาได้ มาดูวิธีแก้ปีชงของผู้ที่เกิดปีกุลกันบ้างนะคะ ผู้ที่เกิดปีกุลเขาบอกว่าจะมีสิ่งแปลกๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิตให้คุณได้ทำนะคะ จะทำให้ชีวิตคุณพลิกฟื้นดีขึ้นกว่าปี 64 ดังนั้นในสิ่งที่ควรแก้ไขก็คือปลดปล่อยตัวเองให้หลุดพ้นจากสิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆทำชีวิตตัวเราเองให้เป็นอิสระ อิสระในด้านความคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบความสำเร็จ วิธีการแก้ปีชงของผู้ที่เกิด ปีกุลนะคะ เขาบอกว่าให้ไปแก้ปีชงด้วยการไถ่ชีวิตโคกระบือ หรือไม่ก็ปล่อยนกปล่อยปลาให้ชีวิตเป็นอิสระ ให้อิสระกับชีวิตจะทำให้ความคิดความอ่านของคุณมีอิสระในการทำงานมากยิ่งขึ้น แล้วจะส่งผลทำให้มีคนช่วยเหลือสนับสนุนคุณทำให้คุณมีโอกาสเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่เกิดปีกุลเองเนี่ยถือว่าชงดีทีเดียวแต่ก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพ ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมด 4 ปีที่ชงไม่ว่าจะเป็นปีวอก ปีขาล ปีมะเส็งหรือปีกุล เมื่อ หลังตรุษจีนนะคะ ปีชงเนี่ยมันเป็นของคนจีน คนจีนส่วนใหญ่แล้วจะพูดถึงเรื่องปีชง เพราะฉะนั้นการแก้เคล็ดปีชงเริ่มต้นตั้งแต่หลังตรุษจีนวันแรกคือวันชิวอิกที่วันถือของคนจีนนะคะ ให้คุณไปแวะวัดเล่งเน่ยยี่คุณใกล้วัดเล่งเน่ยยี่ไหนให้ไปวัดเล่งเน่ยยี่นั้น หรือว่าใครที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วมีศาลเจ้าที่เขามีการทำแก้ปีชงก็ให้คุณไปที่นั่นนะคะ ไปแวะถ้าเกิดว่าอยู่กรุงเทพไปวัดเล่งเน่ยยี่ ถ้ามาดามถนัดก็คือที่ตรงเยาวราชนะคะ ไปแก้ปีชงเราไปซื้อเราไปบอกปีเขาเขาจะมีจัดเตรียมไว้ให้นะคะ ราคาก็ไม่แพง แล้วก็ไปทำตามที่เขาบอก ก็เอากระดาษเงินกระดาษทองปัดเป่าตั้งแต่หัวเป่าเวลาปัดเนี่ยให้ ปัดตั้งแต่หัวแล้วสะบัดลงไปที่เท้าให้เหยียดแขนตรงแล้วสะบัดออกนะคะทำอย่างนั้นนะ13 ครั้ง 12 ครั้งคือปีของเรานะตั้งแต่ปีชวดฉลูขาลเถาะหรือเป็นเดือนนะ1 ถึง 12 เดือนแล้ว 13 นี่คือการเสริม เมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยในชุดไหว้ปีชงเนี่ยเขาจะมีส้ม 5 ลูก ส้ม 5 ลูกนั้นคุณอย่าวางทิ้งไว้นะคะ เมื่อคุณไหว้ปีชงเสร็จแล้วคุณให้เอาส้ม 5 ลูกนั้นกลับมากิน เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะคะ ใครที่ไปไหว้วัดเล่งเน่ยยี่ที่ในกรุงเทพเนี่ยที่มาดามรู้จักก็คือเราเดินออกไปทางถนนมังกรเนี่ยไปทางด้านหลังวัดเล่งเน่ยยี่ เราจะไปที่ ศาลเจ้า อะไรนะมูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะ ด้านหลังจะมีมูลนิธิร่วมกตัญญูให้เราไปทำบุญโลงศพนะคะ ไปทำบุญโลงศพแล้วเขาจะมีพิธีสวดพระเก่ง เราขึ้นไปที่ชั้น2เขาจะมีพิธีสวดพระเก่งแล้วเขาจะมีใบให้เราติ๊กอ่ะติ๊กเกี่ยวกับเรื่องอะไรการงานการเงินความรักสุขภาพ แล้วก็ เกี่ยวกับครอบครัวมันจะเป็น5อย่าง จุดละ20บาทถ้าเราทำทั้งหมด5จุดก็100บาทเขาก็จะสวดพระเก่งก็จะสวดมนต์ให้เราเสริมด้านเนี้ย ตลอดทั้งปีนะคะเราก็ไปทำซะแค่100บาทเองใครที่อยู่ใกล้เยาวราชทางอยู่ใกล้เยาวราชก็ไปทำนะคะเพื่อแก้ปีชงแล้วมาดามไปทำทุกปีชงไม่ชงมาดามก็ไปทำนะที่ตรง ร่วมกตัญญูไปทำบุญลงศพทำบุญลงศพนะทำตามอัตภาพนะคะไม่ใช่จะต้องซื้อทั้งโลง400 500คุณมีมากทำมากคุณมีน้อยทำน้อยมี100ก็ทำ100นะคะใครมีปัจจัยเยอะก็ทำไป1โลงก็ถือว่าเราก็ได้บุญจะทำ100จะทำ500คุณได้บุญเท่ากันอยู่ที่เจตนานะคะแล้วก็ไปทำสวดพระเก่งซะถ้าจะต้องการบางคนไม่ได้เสริมทั้งหมดฉันจะต้องการเสริมแค่นี้แค่นั้นก็แล้วแต่คุณจะติ๊กลงไปแล้วคุณก็เอาเงินไปหยอดตู้ทำบุญตามที่คุณติ๊กเอาไว้นะคะก็เป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงให้กับตัวคุณเองไปหยอดน้ำมันตะเกียงเพื่อให้ชีวิตของเราเนี่ยพบแสงสว่างใครที่มาดามดูไปว่าเจ้านายมองไม่เห็นความสำคัญของเรามองดูว่าผลงานเราเล็กน้อยเกินไป ช่องทางการทำงานโอกาสก้าวหน้าเรามีน้อยคุณไปเติมน้ำมันตะเกียงนะคะเพื่อให้ชีวิตเนี่ยจุดแสงสว่างให้กับชีวิตเราให้เราพบทางสว่างให้เจ้านายมองเห็นความเก่งความสำคัญของเรานะคะจบคำพยากรณ์นะคะสำหรับปีชงทั้ง4ปี ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มาดามด้วยนะคะแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามสนใจเช็คดวงกับมาดามไปที่เพจของมาดามค่ะดูดวงไพ่ยิปซีบายมาดามณัชสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ